เสร็จกลับบ้านแล้วพรุ่งนี้
เสร็จแล้วก็หมุนให้มันเป็นมุมข้างบนอ่ะ ให้มันเห็นหลังคา หรือเห็นอะไรที่เราจะพอจับแนวระนาบแนวแบนๆได้นะครับ เสร็จแล้วเราไปคลิกที่ตัว ตัว section ตัวนี้ ตัว section เห็นไหมนี่
S หมายถึง
นี่ตัว section ตัวนี้นะครับ อ่ะ คลิกหนึ่งครั้ง แล้วเราก็มาสร้างระนาบของการตัด
ดูรูปค่ะ
ถ้าเอาใส่ด้านข้าง ด้านข้าง เดี๋ยวเดี๋ยวขอย่อก่อน
มันต้องเป็นหน้า
ถ้าเราเอาใส่ด้านข้างมันก็จะเป็นแนวที่เราอยากได้ด้านแนวด้านในรูปด้าน ด้านข้าง ข้างหน้า ข้างข้างอะไรเงี้ย แต่คราวนี้เราอยากได้มุมบน เราก็เอาแผ่นระนาบเนี่ยให้มันไปชี้ด้านบนของโมเดล เป็นหลังคา เป็นอะไรก็ได้ หรือเป็นจริงๆชี้ที่พื้นก็ได้ เออ ชี้ตรงไหนก็ได้ ส่วนตัวอาจารย์ชอบชี้หลังคา เพราะว่าเราจะได้ดึงลงมาได้นะครับ อ่ะ ชี้แนวหลังคาที่มันเป็นหลังคาระนาบแบนๆนะ ชี้แล้วก็คลิกหนึ่งครั้ง มันก็ให้เราตั้งชื่อ section อะไรก็ว่าไป โอเค เสร็จแล้วถอยมานิดนึง ถ้าอยาก move มันลงอีก ก็เมาส์ไปคลิกแถบสีส้มที่มันขึ้นมาเป็นกรอบเนี่ย คลิกสีส้ม คลิกสีส้มหนึ่งครั้ง กดตัว M เพื่อทำการ move ใช่ไหม เราจะ เราจะขยับแนวตัด แล้วก็ซูมซูมเข้าไปหน่อยนะ คลิกที่เส้นสีส้ม กดค้างไว้ ลาก ลากลงตามต้องการ อาจารย์แนะนำประมาณครึ่งตัวบ้าน ให้มันตัดหน้าต่าง ตัดประตูไปนะครับ ประมาณครึ่งตัวบ้าน ลองกะกะดูนี่ครึ่งหนึ่ง อ่า ครึ่งหนึ่ง ประมาณนี้ ไม่ต้องให้มันโดนเฟอร์นิเจอร์ พวกลอยตัวนะ ถ้าให้โดนก็ให้โดนพวก built-in ได้นะครับ อ่า ประมาณนี้ ครึ่งบ้าน อ่า พอใจแล้วก็เปลี่ยน อ่า โทษที กด Space Bar คลิกออก คลิกออกก่อน หมุนดู เสร็จแล้วพอใจแล้วกดที่มุม Top View ใน ในมุมมองเนี่ย Top View เนี่ย กดที่ Top กดที่ Top ก่อน ใช่ไหม กดที่ Top View เสร็จแล้ว
ไม่ต้องให้มัน
ถ้าเปลี่ยนเป็นแค่ Top View มันก็ยังจะเป็น สาม มิติอยู่ แต่คราวนี้เราต้องการเป็น สอง มิติ เราจำเป็นต้องไปเลือก Camera เป็น Parallel ตรงนี้ Parallel Projection นะครับ เพื่อทำให้ตัวโมเดล สาม มิติ เปลี่ยนเป็นเส้นขนาน เป็นเส้น สอง มิติ คลิกที่ Parallel ปุ๊บ เรียบร้อย คราวนี้ก็แค่ scroll mouse ซูมเข้าซูมออก เอาให้ขนาดพอดีพอดี พอใจแล้วค่อยมา add scene เข้าไป แล้วก็ตั้งชื่อใหม่เป็นแปลนให้เรา ถ้าพวกเรามีหลายชั้นก็ค่อยๆสร้าง layer ทีละชั้นขึ้นไปนะครับสร้างแนวตัดทีละชั้นขึ้นไป
อืม ตัดด้านบน
ก็ไปคลิก section ใหม่นะครับ เราก็ตั้งชื่อไปเรื่อยๆ ถ้ามีหลายชั้นนะ อ่า แปลนได้แล้วเนาะ ต่อไป section อ่า section A กับ B A กับ B คือ section ขอสองอันแล้วกัน section แนวยาวกับแนวสั้น แนวยาวกับแนวสั้น แนวยาวของอาจารย์ทำยังไงดู ไม่เห็น อ๋อ มันไปตัดอีกด้านหนึ่ง ขอลบทิ้งก่อน เดี๋ยวสร้างให้ดูใหม่นะ ลบทิ้งก่อน จึ๊บ นะ ถ้าใครอยากลบ section ออกก็แค่ไปคลิกด้านที่เราตัดเห็นไหมนี่ คลิกเลย คลิกแล้วก็ delete เลย อ่า คลิกแล้วก็ delete เลย เห็นไหม แค่นั้นเอง มันก็จะกลับมาเต็มหลังปกตินะครับ เดี๋ยวขออาจารย์ปรับอันนี้นิดนึง
กูก็ทำให้เป็นความสั่งจริงแต่กูรู้ว่ามันใส่ อืมอืม มือประมาณเดียว เหมือนกันเลยแล้ว เพราะว่า save ก่อน save ก่อน โอ้ยแต่เสียก็ชื่อกระหมุนปักปัก เออต้อง add save ใหม่หรือเปล่าหมายถึงว่า add ใหม่อีกรอบ ใหม่ใหม่อัปเดต
อ่าเมื่อกี้ลบ section นี้ไปแล้ว อันนี้เหลืออยู่ อ่ะเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวจะทำให้ดูทีนึง ใครยังทำ section ตัวบ้านไม่ได้นะครับ ไปที่มุมภายนอกอาคาร เปลี่ยนเป็น perspective นะครับ หมุนๆดู อ่ะเราอยากตัดด้านยาวนะครับ ด้านยาว ด้านยาว มันอยู่ในแกนสีอะไรเรา สีแดงไหม ถ้าทางน่าจะสีแดง นี่ดูกี่เส้นแกนเห็นไหมนี่ เส้นแกน น่าจะเป็นแกนสีแดง ด้านสั้นของเราน่าจะเป็นแกนสีเขียวนะครับ ของแต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกันนะ ดูที่ว่าใครเน้นเขียนแกนด้านไหน อ่ะ
ฉันว่า
ของอาจารย์ด้านยาวอยู่สีแดงนะครับ ก็คลิกที่
องุ่นก็ว่าไม่ใส่ประตูห้องน้ำ
เครื่องมือ section แล้วก็มาชี้ ที่หน้าบ้านแนวหน้าบ้านเนี่ย
หรือเปล่าไอ้อะไอ้ ปิดหนังข้างหลัง
อ่ะแนวนี้ หันไปด้านไหนนะหันไป
เลยมีอันนี้ปิดทองมา
หันไปด้านหน้าบ้านดีกว่า ถ้าหันไปหน้าบ้านก็เอามาชี้หลังบ้าน ดู
เดี๋ยวครั้งนี้นะ
สังเกตที่ลูกศร ลูกศรตัว หัวของแนว section มันจะไปด้านไหน ถ้าถ้าอาจารย์บอกว่าอาจารย์อยากตัดแล้วมองไปด้านหน้าบ้าน อาจารย์ก็จะเอามาไว้หลังบ้านเนี่ยมันหน้าไว้หลังบ้าน กดคลิกหนึ่งครั้ง โอเค แล้วก็คลิกที่เส้น section กด M
ค้างจังอ่ะ
ลากเข้าไป เห็นไหม มันก็จะเป็นแนวที่พุ่งไปหน้าบ้าน แนวการมอง ที่พุ่งไปหน้าบ้าน อาจารย์ตัดประมาณ
เอาผมก็ซ้อมงานไม่ทันก็
ประมาณนี้แล้วกัน ตัดเฟอร์นิเจอร์ไปด้วย ตัดแนวเฟอร์นิเจอร์ไปด้วย พอใจแล้วก็คลิก
ไม่ไว้ทำโอ้ย
เสร็จแล้ว Space Bar คลิกออกด้านนอก
ให้มันหายไปได้ไหมเนี่ย
หมุน อ่ะ คลิกที่ ต่อไปคลิกที่รูปด้าน คลิกให้มันตรงกับด้านที่เราตัด ลองคลิกไปเรื่อยๆดู อ่า ตรงแล้วก็ซูมเข้ามาใกล้ๆ
ไปไหนอ่ะ
เสร็จแล้วเปลี่ยน
ไม่ได้เลยอ่ะ
Camera เป็น Parallel เพื่อให้เป็นสองมิติ
เป็นเปล่า เป็นครับพี่
นี่เห็นไหม อ่า เสร็จแล้ว เสร็จแล้วพอดีอาจารย์มีชื่อซีนอยู่แล้วนี่เอ
ไม่ปกติเปล่า
บี อาจารย์มาคลิกขวาที่ section A อาจารย์ อัปเดต มีแก้ไข อัปเดต อัปเดตซีน section B แนวสั้น นี่ section A แนวยาว เรียบร้อย
เขาอยู่บนพ่วง
นะครับ ก็ตัดสองด้าน ยาวกับสั้น นะ เห็นไหม
ตายฉัน
มีตีบภายนอก มี ตีบภายใน มี part ด้านภายนอก มีแปลน มี section เนาะ cover นะครับ
ไม่มีปัญหา
ประมาณนี้ที่เราเตรียมเอาไว้ ไม่ดูแปลก
อ๋อผมทำไมกูสู้
ๆมีอะไรค้างอยู่
ยอมใจคนที่เขาปั้นเฟิร์นค่ะ แบบปั้นมาแบบไฟล์น้อยๆได้ปะ โปรดแต่ละทีขนาดคอมกูยังหมุนเลยหลังเลย เตียงเนี่ยไม่ต้องทำมาหลาย layer มาก
ขอทำมุมภายในแป๊บนึง
ที่มีอันนี้ด้วยนะ เขาเรียกว่าอะไรนะไอตัวเอ่อ อวกาศในไอ้นั่น Toy Story เอา เอาไม่ใช่ มันคือติดครับเนี่ย พี่กด M แล้วดูให้หนู ภาษาไทย ตั้งโลกโลกแยกไปอีกแล้ว อืม โอ้โห
อ่ะมุมภายใน
มีคนจะล้ม
อืม Camera two point perspective ถอยไปอีกนิดนึง โอ้ผนังด้านนี้ยังไม่มีนี่
น้องดูปลั๊กไฟ
เอามีแล้วมันยาวโอเค
เอาเอาทำไมบ้านพี่ลอย
อ่ะประมาณนี้ อ่ะประมาณนี้แล้วกัน คลิกขวา อัปเดต อ่า
ร้อยวัน
ด้านนี้สิ
ไปไหนนะ
ใครเตรียมเสร็จแล้วก็อยากเติมอะไรนิดหน่อยก็อ่ะจะให้เวลาเติมสักหน่อยอยากเติม material
อยากเติมห้องครัว
หาอะไรมาใส่เพิ่ม
เติม
หรือตอนนี้อยากนอน เอาอิ่มหรือยัง
อย่าง
ยังเหรอ
แป๊บนึงพี่ขอใส่
มีใครยังไม่ได้นอนไหม
ก็ตรงไหนนะงอน
ไม่ได้นอนตั้งแต่สิบโมงเช้า
ใส่เฟอร์ตรงไหนนะลืมจำหน้าไม่ได้ เออ จำหน้า
อ่ะอีกด้านหนึ่งของอาจารย์ อันนี้มุมครัวอ่ะมุมครัว
ไอ ที ไอ ที
Camera
แม่มัน
two point คลิกขวาที่ scene อ้าว
เช่นเอา
ชิบชิบ
เส้นรู โอ้ยไม่เอารูมเอาคิดเส้นอย่างเดียว
Camera two point ยืดเกิน พอดี คลิกขวา อัปเดต อ่า เรียบร้อย อ่าเรียบร้อยอ่ะคราวนี้อ่าถ้าพวกเราตั้งเรียบร้อยที่อาจารย์ว่าไว้ให้ export ให้ export ภาพตีบอ่าเริ่มจาก เริ่มจากด้านหน้าอ่ะ export มา สักรูปหนึ่งอ่าด้านหน้าหนึ่งรูป export ทู ดี Desktop I ไอ เอ หน้าบ้าน อ่ะ Export ออกมานะครับ หน้าบ้าน เดี๋ยวเราจะได้เอาไปใช้ไฟล์ภาพไปใช้ในการทำ Layout อ่า Export หน้าบ้าน Export อ่า เอาอีกสักรูปหน้าบ้าน หรือหลังบ้านก็ได้อ่ะด้านหลังด้วยอ่ะ หลังบ้านอ่ะหลังบ้าน ชิป Export
เห็นแม่ง
Export มาสักสี่ห้ารูป หน้าบ้าน อันนี้หลังบ้าน
หลังบ้านเป็นคน
หลังบ้าน
ไม่
Save
รูปด้านรูปด้านปกติ
Export Export เป็นไฟล์ภาพนะครับ เป็นไฟล์ภาพธีม เอาแบบไม่ต้อง render เดี๋ยวค่อย render สัปดาห์หน้าค่อยเดอร์ ในนี้มี V-Ray ไหม
ไม่เอาวีเลยไม่เอาวีเลยไม่เอาวีเลย
ให้แก้ตัว V-Ray สักรอบ อ่ะต่อไปภายในสองมุมใช่ไหม ของใครมีแล้วก็เอาภาพเดิมที่ส่งอาจารย์ก็ได้นะ ไม่ต้องทำใหม่ก็ได้ แต่ของอาจารย์ยังไม่ render อาจารย์ ไม่ใช่ render export export ก่อน ห้อง โถง อ่ะ สักสี่รูปแล้วกัน เดี๋ยวเราจะได้เอาไปเข้าใน layout อันนี้ห้องหนึ่ง อีกห้องหนึ่งไฟล์ export ทู ดี ห้องนอน เอ้ยไม่ใช่ ห้องโถงสอง ของพวกเราเป็นห้องนอนก็ได้ อาจารย์เอาห้องเดียว ทดสอบหนึ่งห้อง
โอ้ยมาหาแม่งค่ะ
ย้ำอีกรอบหนึ่งนะครับ ในซีนต้องมีรูปด้านภายนอก สักสองด้านนะครับ เราจะมีหน้าตรงด้วย หน้าตรงไปเลยดีกว่า
คืออะไรอ่ะ
Export ก่อน
ถ้า import ออกไป
หน้าบ้าน ตรง หน้าตรง แล้วก็มี
คือได้ไหมอ่ะ
ภายในใช่ไหมครับ
หรือว่า
ภายในห้องสองห้องเนาะเป็นธีม
เออเลยสักเลยเออ
ต่อมาเป็นรูปด้านภายนอก รูปด้านภายนอก สี่ด้าน
อื
ชื่อ
ม
A B C D แล้วก็มีแปลน ครับ มีแปลนเนาะ
สองอัน
กู save ล่าสุดอันไหนเนาะ
เอ๊ะแป๊บหนึ่งอาจารย์ทำไม
save
เดี๋ยวนะ
ตอน
ชึบ ขอตัดใหม่ก่อน
เออกูทำเสร็จแล้วที่กูบอกให้ทำเสร็จ
แป๊บหนึ่งทำไมไม่แสดงผล section ชึบ อ้าวไม่แสดงผล ลบทิ้ง ตัดใหม่ ขอตัดใหม่แป๊บหนึ่ง ชึบ ชึบ M Top view
ทำไมตอนนี้พวกเราเงียบจัง
Parallel Parallel
ไม่มีแรง
อ๋อ จะลืมอัปเดต คลิกขวา อัปเดต อ่ะ โอเค
โอ้ย
อ่ะ โอเค อัปเดตแล้ว อันนี้ลบทิ้งก่อน delete yes แล้วก็มีแปลนนะครับ แล้วก็มี section สองด้าน ด้านสั้นกับด้านยาวนะครับ อ่า section เราสามารถเอาไปทำเป็น อ่า รูปด้านภายในได้อีกนะครับ อ่า โอเค พร้อมนะ ไปต่อแล้วนะ อะไรนะ
คอมหมุนค่ะ
ความช้า
ไปไม่ทัน
มันใช้หลายคน ใช้หลาย ใช้หลายสาขา หลายคนก็จะหนัก อ่ะ คราวนี้ก่อนที่เราจะ เข้าสู่ตัว layout เดี๋ยวเราจัดการไฟล์ตัว ขยะซะหน่อยนะครับ ที่มันเป็นบั๊กเป็นอะไรอย่างเงี้ย ที่เป็นเส้น error เส้นขยะ แฝงอยู่ที่บางทีเราไม่เห็นด้วยตาเปล่า ไปที่ Windows แถบเครื่องมือ Windows ข้างบน เลื่อนลงมาที่ Model Info Model Info คลิกที่ Model Info
โมเดล
อ่า
โมเดลอินเฟอร์
ในนี้ก็จะมีที่เราเคยตั้งเนาะ มี อ่า Unit มี อะไรล่ะ Dimension อะไรเงี้ย อ่ะ อันที่เราต้องยุ่งนะครับก็คือ statis statistic อ่ะ อันนี้ มันจะมี รายละเอียดของไฟล์แบบที่เราปั้นขึ้นมา จะมี edge มี face มี component
กดอันนี้ให้หมด โรเบ
มี guide มี group อะไรอย่างเงี้ย มี dimension มี section ก็ว่าไป มีเยอะแยะนะครับ มี tag มี material บางอย่างที่เราลบไปแล้ว เราคิดว่าเราลบไปแล้ว มันอาจจะยังมีค้างขยะอยู่
Face มันเป็นขยะ
ในนี้แหละนะครับ ให้พวกเรากด ปัก unuse ทีหนึ่ง กดทีเดียว สังเกตดูว่าตัวเลขตัวไหนหายไปนะครับ
โอ้หมุนอย่างกับเต่า
สังเกตดู กดทีนึงนะ
กูยังไม่ได้ import ออกเลย
มันจะมีผลตอนที่เราปั้นเยอะๆ เออ อันนี้อาจจะไม่ไม่ค่อยมีผลมากนะครับ อ่า กดอีกสักที กดอีกสักสามที <laughs> อ่า ประมาณนี้นะครับ ถ้าของใครค้างบ่อยๆ ก็ลองกดพักอันยุทธตัวนี้นะครับ อ่า อันนี้อาจจะไม่ได้เยอะมาก อาจารย์บอกไว้ก่อนนะฮะ
ของหนูยังหมุนอยู่เลย
อ่ะ เสร็จแล้ว
แต่
เสร็จแล้วกดปิดไปนะครับ
มันไม่เห็นลดลงเลยหมด เนี่ยไม่เห็นลดลงเลย export ออกเอาด้านไหนบ้างนะ
มีใคร
ด้านหน้าตรงใช่ไหม
ยังตั้งซีนไม่เสร็จไหม อ่า เอารอก่อน
พอ
เพราะว่าถ้าไป layout แล้วยาวเลย อ่า ตั้ง ตั้งซีนให้เสร็จตาม ตามตัวอย่างของอาจารย์ก็ได้นะครับ
อืมเขียนชื่อภาษาอังกฤษเก่งเกิน
อะไรนะ
แปลว่าอะไรนะองุ่น
ที่ออกมาก็ได้
ของกูมันไม่เห็นลดลงเลย อะไรนะองุ่นอันนี้ต้องทำอะไรด้านหน้าใช่ไหม ด้านหน้า ที่มันเป็นแบบ เออมันได้ ด้านหน้าเอก็นั่นเลย
ด้านหน้าด้านหลัง แล้วก็จะมีรูปด้าน A B C section A B เอ section สอง แล้วก็เบอร์
เฮ้ยกู export ไว้ไหนเมื่อกี้ลืมดู ด้านไหนด้านหน้าเอ้ามัน มันมี อ๋อเมื่อกี้มันเป็น เมื่อกี้มันเป็น รูปด้านหนึ่งด้านแบบด้าน A พี่ลืมเปลี่ยนเสื้อ พี่ลืมเปลี่ยนเสื้อน้อง เอามันไม่ตายหรอกคนเราอ่ะ มีแต่ F กับ F เท่านั้นแหละตายของจริงอันนั้นน่ะตายด้วยน้ำมือของพ่อของแม่แล้วนะ เอาใหม่ก่อน หกหกศูนย์หนึ่งสองสามสี่สองศูนย์สี่ศูนย์ แม่ซื้อมันยากโคตรแม่แม่เอ้ย ไปสุดท้าย ตั้งกี่รูปอะ เดี๋ยวอยู่ครับ โอเค ด้านหน้า ด้านหน้า A ใช่ไหม เดสก์ท็อป เดสก์ท็อปของตัวเองต้องหายังไงวะ โอ้กูไม่เคยซ่อนเดสก์ท็อปเป็นอย่างนี้เลยเหรอ ไม่มีเดสก์ท็อปเองด้วย ก๊อปปี้ก่อน Export to Print มีอินเตอร์ป่ะเมื่อกี้ เอออยู่ในดาวน์โหลดนะน้องหนช่วยน้องซีจำด้วยนะน้องหนแต่ของกูมันขึ้นเป็นฟิล์มบางๆอย่างเงี้ย
save ก่อนละ save ก่อนนะ save หน่อย save หน่อย
อย่าง
save ก่อน save ก่อน
มันขึ้นเป็นอีบักอันเนี้ย ไม่รู้อ่ะ
สร้างอะไรขึ้นมาก็ save
กูมันไม่ขึ้นสรุปมันต้องขึ้นหรือมันต้องไม่ขึ้น
ทำให้เป็นนิสัย
แต่คนอื่นเขาก็ขึ้นนะบางคนก็ขึ้นบางคนก็ไม่ขึ้น ศูนย์
Export Export ภายนอกสองรูป ภายในก็สองรูป อ่า
คือรูปด้าน
ด้านไหนก็ได้
อสเสีย มันบอกให้เล่นคนเดียว เนี่ยไม่มีแต่คนจริง มันศูนย์มันศูนย์ กูศูนย์กูศูนย์ เดี๋ยวเว้ย